สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับวิดีโอนี้ก็เริ่มต้นกันที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ วันนี้ครับวันที่เราถ่ายทำวิดีโอนี้คือวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ครับ 31 ธันวาคม 2023 วันสิ้นปีที่เพิ่งผ่านมานี่เองนะครับ ถ้าใครได้ติดตามข่าวผ่านทาง Facebook Fanpage ของเรานะครับ หรือข่าวตามสื่อต่างๆนี้ก็คงจะพอทราบว่าวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาครับเป็นวันสุดท้ายที่สายการบินไทยสมายล์นะครับจะให้บริการครับ หลังจากนั้นนะครับพอขึ้นปีใหม่ครับ 1 มกราคม 2567 เป็นต้นไปครับ ทุกเส้นทางบินนะครับ ทุกเที่ยวบินที่ไทยสมายล์เคยให้บริการเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นการให้บริการโดยการบินไทยทั้งหมดแล้วนะครับ จะไม่เหลือเที่ยวบินใดๆของไทยสมายล์อีกแล้วนะครับ บรรยากาศที่เคาน์เตอร์เช็คอินของไทยสมายล์ที่บริเวณโลบีที่ชั้น 4 ส่วนของผู้โดยสารขาออกของสุวรรณภูมิก็จะกลายเป็นอดีตนะครับ สำหรับบรรยากาศที่เคาน์เตอร์เช็คอินที่โรบีซึ่งเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินของไทยสมายล์สำหรับเส้นทางภายในประเทศเนี่ย ก็จะเห็นว่ามีโลโก้ของทั้งไทยสมายล์และการบินไทยเนี่ยขึ้นควบคู่กันแล้วนะครับ เพราะว่าบางเส้นทางเนี่ยไทยสมายล์ได้หยุดบินไปแล้วนะครับ แล้วก็โอนกลับไปให้การบินไทยทำการบินเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยในเดือนธันวาคม 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยคงเหลือเพียงเส้นทางภายในประเทศ 6 เส้นทางเท่านั้นครับที่ไทยสมายล์ยังทำการบินอยู่นะครับ และในวันนี้นะครับเราก็จะเดินทางกับหนึ่งในเส้นทางสุดท้ายของไทยสมายล์ที่ยังเหลืออยู่นะครับนั่นคือเส้นทางหาดใหญ่นะครับ โดยที่เราจะเดินทางในเที่ยวบิน WE263 นะครับบินไปหาดใหญ่ในช่วงประมาณเที่ยงๆนะครับ แล้วในตอนค่ำนะครับเราจะเดินทางกลับจากหาดใหญ่นะครับบินกลับมาที่สุวรรณภูมิกับเที่ยวบิน WE268 นะครับซึ่งเป็นเที่ยวบินสุดท้ายของสายการบินไทยสมายล์นะครับ ซึ่งทั้งในระหว่างเที่ยวบินครับรวมถึงที่สนามบินปลายทางเนี่ยจะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมายนะครับเพื่อเป็นการ รำลึกอำลานะครับ แล้วก็ปิดฉากการให้บริการของไทยสมายล์ที่ดำเนินมา 11 ปีอย่างเป็นทางการนะครับ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาของการให้บริการของสายการบินไทยสมายล์นะครับจนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของการให้บริการในวันที่เราทำรีวิวในครั้งนี้นะครับ ผู้โดยสารของสายการบินไทยสมายล์ในชั้นโดยสารสมายล์พลัสหรือว่า Premium Economy แล้วก็ผู้โดยสารที่มีสถานะ Royal Orchid Plus รายการสะสมไมล์ของการบินไทยระดับ Gold แล้วเดินทางกับสายการบินไทยสมายล์เนี่ยสามารถเข้าใช้บริการที่ Lounge หรือว่าห้องรับรองของการบินไทยนะครับ ซึ่งก็คือ Royal Silk Lounge ที่ ฝั่งผู้โดยสารขาออกภายในประเทศที่สนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้ได้นะครับ รวมถึง Royal Silk Lounge แล้วก็ Royal Orchid Lounge ของการบินไทยที่สนามบินอื่นๆที่มีให้บริการด้วยนะครับ หรือว่าเราคู่สัญญาต่างๆนะครับ ไปที่ gate ครับได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วเที่ยวบินแรกของเราในวันนี้ครับเที่ยวบิน WE 263ครับ ให้บริการสู่หาดใหญ่ครับปฏิบัติการโดยไทยสมายล์ครับแล้วก็มีการบินไทยเป็นเที่ยวบินร่วมหรือว่า codeshare ครับทำการบินด้วย Airbus A320 ลำนี้นะครับยังอยู่ภายใต้โลโก้ของไทยสมายล์อยู่นะครับเป็น1ใน 4 ลำสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่กับไทยสมายล์นะครับ ในตอนขึ้นเครื่องก็มีการแจกของที่ระลึกที่หน้า boarding gate ด้วย
สวัสดีค่ะ ผู้โดยสารเชิญค่ะเที่ยวบิน 263 เดินทางหาดใหญ่ยินดีต้อนรับค่ะ
เดินผ่านห้องโดยสารส่วนแรกนะครับจะเป็นชั้นโดยสาร Smile Plus หรือว่า Premium Economy นะครับจะมีการเว้นที่นั่งตัวตรงกลางไว้นะครับแล้วก็ถัดมาก็เป็นชั้น Smile Class นะครับหรือก็คือชั้นประหยัด เรานั่งอยู่ที่แถว 38 ครับที่นั่ง 38A ในวันนี้นะครับก็จัดที่นั่งแบบ 33 นะครับบน Airbus A320 สำหรับของที่ระลึกที่มีการแจกที่ boarding gate นั้นก็เป็น หน้ากากผ้านะครับ เอาละครับตอนนี้ก็ได้เวลาออกเดินทางครับในเที่ยวบินขาไปเนี่ยเราจะพยายามให้ชมภาพบรรยากาศต่างๆของการให้บริการของสายการบินไทยสมายล์ให้มากที่สุดนะครับเพื่อเก็บบันทึกไว้เป็นความทรงจำนะครับก่อนที่สายการบินนี้จะยุติการให้บริการครับในวันที่เราเดินทางเป็นวันสุดท้ายนะครับ
หมายบนเที่ยวบินที่ WE 263และสายการบินร่วมการบินไทยเที่ยวบินที่ TG 2263 ซึ่งจะนำท่านเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปยังท่าอากาศยานหาดใหญ่ค่ะ โดยเราจะใช้เวลาในการเดินทางโดยประมาณ 1 ชั่วโมง 10 นาที กัปตันจักรพันธ์นักบินผู้ช่วยสุภานัทและดิฉันพราวหัวหน้าลูกเรือบนเที่ยวบินนี้พร้อมทั้งลูกเรือไหม เมจิก และจินนี่ยินดีให้บริการท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ Dear passenger, welcome aboard to Thai Smile Airways flight WE263 and codeshare flight Thai Airways TG 2263. Bound for Hat Yai International Airport, the flight time is about 1 hour and 10 minutes. Captain
สำหรับเที่ยวบินนี้นะครับ WE 263กำหนดออกเดินทางจากสุวรรณภูมิเวลาเที่ยงครึ่งนะครับและจะไปถึงหาดใหญ่ตามตารางคือ บ่าย 2 โมงนะครับ ก่อนที่จะออกเดินทางนะครับจอเหนือศีรษะซึ่งเปิดออกมาจากบนเพดานเนี่ยจะฉายแอนิเมชันนะครับแนะนำก่อนที่นักบินจะนำเครื่องขึ้น ระหว่างทางครับเราแท็กซี่ผ่าน A320 1 ลำครับซึ่งจะเห็นว่าโลโก้ลำแรกเมื่อกี้นะครับมีสีส้มๆอยู่นะครับลำนั้นยังเป็นหนึ่งในลำที่ยังอยู่กับไทยสมายล์อยู่จนถึงวันสุดท้ายนะครับและเดี๋ยวจะเจอ A320 อีก1ลำนะครับลำนี้นะครับ โลโก้นั้นเป็นโลโก้การบินไทยแล้วนะครับอันนี้คือลำที่ โอนกลับไปอยู่กับการบินไทยเรียบร้อยแล้วนะครับเช่นเดียวกับเครื่องบินลำที่เรานั่งอยู่ในวันนี้ครับวันนี้ยังอยู่กับไทยสมายล์อยู่นะครับแต่ว่าหลังจากนี้ไปนะครับเมื่อสายการบินไทยสมายล์หยุดการให้บริการแล้วเนี่ยเครื่องบิน A320 ทุกลำครับจำนวน 20 ลำที่เคยอยู่กับไทยสมายล์ก็จะ ไปอยู่กับฝูงบินของการบินไทยทั้งหมดนะครับ และก็ให้บริการในนามการบินไทยแทนเดี๋ยวไปชมบรรยากาศการ take off ของ Airbus A320 ลำนี้ครับในนามของสายการบินไทยสมายล์เป็นวันสุดท้ายกันครับ หลังจากเครื่องบินขึ้นมาแล้วนะครับ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะมีการปิดม่านที่คั่นระหว่างห้องโดยสารชั้น Smile Plus ครับหรือว่าชั้น Premium Economy ด้านหน้าครับกับห้องโดยสารส่วนหลังที่เป็นชั้นประหยัดหรือชั้น Smile Class นะครับ ส่วนจอเหนือศีรษะของเราก็เปิดลงมาอีกครั้งครับเพื่อจะฉายคำแนะนำครับในระหว่างที่เครื่องบินกำลังเดินทาง และก็จะมีการบริการอาหารว่างและเครื่องดื่มบนเที่ยวบินนะครับ สำหรับสายการบินไทยสมายล์นั้นแม้ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา 11 ปีนะครับจะมีการให้คำนิยามหลายรูปแบบมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าล่าสุดนั้นสายการบินไทยสมายล์เป็นสายการบิน Full Service นะครับเป็นสายการบินบริการเต็มรูปแบบนะครับ โดยมีสถานะเป็นสายการบินระดับภูมิภาคหรือว่า Regional Airline นะครับให้บริการเที่ยวบินในเส้นทางภูมิภาคต่างๆและเส้นทางภายในประเทศครับเชื่อมต่อกับเครือข่ายเส้นทางการบินของการบินไทยนะครับโดยที่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนั้นเป็นผู้ถือหุ้นร้อยละ 99.99 นะครับ ในบริษัทไทยสมายล์แอร์เวย์จำกัดก็คือเป็นบริษัทลูกของบริษัทการบินไทยนั่นเองนะครับ
และส่วนชีสเค้กมะม่วงนะคะ
สำหรับการให้บริการบนเที่ยวบินภายในประเทศนั้นก็จะบริการอาหารว่างนะครับซึ่งในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ก็เป็นชีสเค้กมะม่วงนะครับที่ตกแต่งในธีมคริสต์มาสนะครับมีลายต้นคริสต์มาสอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็มีน้ำแร่อีก1ขวดนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยจะเป็นน้ำดื่มที่อยู่ในแบรนด์ของสายการบินไทยสมายล์เองนะครับแต่ว่าเข้าใจว่าตอนนี้ก็ใกล้จะเปลี่ยนผ่านแล้วนะครับก็เลยเป็นน้ำแร่ในแบรนด์ Royal Orchid ของการบินไทยนะครับ แต่ว่ากระดาษเย็นนะครับแล้วก็ ซองที่ใส่กระดาษทิชชู่ช้อนส้อมต่างๆ ยังเป็นแบรนด์ของไทยสมายล์อยู่นะครับ จากนั้นจะมีบริการเครื่องดื่มร้อนนะครับ ทั้งชาร้อนและกาแฟร้อนในขณะที่จอที่เปิดออกมาจากบนเพดานนั้นจะฉายสารคดีด้านการท่องเที่ยวต่างๆนะครับ บรรยากาศของห้องโดยสารของเที่ยวบินนี้ถ่ายจากแถวหลังสุดนะครับ สำหรับห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำของผู้โดยสารชั้น Smile Class หรือชั้นประหยัดเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง 2 ห้องนะครับ ส่วนห้องน้ำที่อยู่ด้านหน้าเครื่อง 1 ห้องนั้นเป็นห้องน้ำสำหรับผู้โดยสารชั้น Smile Plus ครับหรือชั้น Premium Economy นี่ก็เป็นหน้าตาของห้องน้ำในส่วนด้านหลังของเครื่องนะครับ
บินไทยต่อไป Dear passenger, on behalf of Thai Smile Airways, we would like to thank you for your continued support throughout the year and sincerely hope that you will continue to receive convenience from Thai Airways service. ขอบคุณค่ะ
และเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับของการให้บริการของไทยสมายล์ก่อนที่จะหยุดการให้บริการนะครับ ก่อนที่เครื่องบินจะเริ่มลดระดับพนักงานต้อนรับเครื่องบินก็จะมายืนบนทางเดินในห้องโดยสารนะครับ แล้วก็มีการกล่าวขอบคุณผู้โดยสารที่ให้ความไว้วางใจเดินทางกับไทยสมายล์มาโดยตลอดนะครับ และหวังว่าผู้โดยสารทุกท่านจะสนับสนุนต่อไปพร้อมกับได้รับความสะดวกสบายบนเที่ยวบินของการบินไทยครับ มีการประกาศทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แล้วก็พนักงานก็จะยกมือไหว้ขอบคุณผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงหาดใหญ่แล้วครับ นั่นคือตัวเมืองหาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศขณะที่เครื่องบินลงจอดกันครับ
ท่านผู้โดยสารคะสายการบินไทยสมายล์ได้นำท่านมาถึงยังท่าอากาศยานหาดใหญ่ค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 14:10 น.สายการบินไทยสมายล์กัปตันจักรพันธ์นักบินผู้ช่วยสุพนัทและลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณสำหรับความไว้วางใจ และการสนับสนุนของท่านตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกบนเที่ยวบินของการบินไทย ท่านสามารถเข้าชมข้อมูลเที่ยวบินสิทธิประโยชน์และข้อมูลการให้บริการของสายการบินไทยได้ที่ www.thaiairways.com หรือศูนย์บริการลูกค้า 023561111 สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
การประกาศบนเที่ยวบินในวันนี้ก็จะเห็นนะครับว่าแตกต่างจากที่เคยเป็นมานะครับ แทนที่จะบอกว่า ขอบคุณที่เดินทางกับไทยสมายล์และหวังว่าจะได้พบกันอีกในเที่ยวบินถัดไปนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นขอบคุณที่สนับสนุนไทยสมายล์มาโดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ และหวังว่าจะได้ พบกันอีกบนเที่ยวบินของการบินไทยนะครับ เพราะว่าวันนี้ไทยสมายล์ให้บริการเป็นวันสุดท้ายนะครับ และหลังจากนี้ไปจะ เปลี่ยนเป็นการให้บริการของการบินไทย บรรยากาศที่เราเพิ่งเห็นมาเมื่อสักครู่นะครับ ที่เห็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินในชุดสีส้มของไทยสมายล์นะครับ โลโก้ข้างเครื่องบินที่เป็น โลโก้ไทยสมายล์สีส้ม รวมถึง branding ต่างๆ บนเครื่องบินนะครับ ทั้งผ้ารองศีรษะ หรือว่าแผ่นข้อมูลความปลอดภัยที่เป็นโลโก้ของไทยสมายล์สีส้มๆนะครับ ก็จะไม่เห็นอีกแล้วนะครับ เครื่องบินทุกลำที่เคยอยู่ในฝูงบินของไทยสมายล์ก็จะโอนไปอยู่กับการบินไทยนะครับ และก็เปลี่ยนเป็นการให้บริการโดยการบินไทยทั้งหมดนะครับ มีเวลาเหลือพอสมควรครับก่อนที่จะเดินทางในเที่ยวบินขากลับไปที่สุวรรณภูมิครับ เราก็เข้าไปชมบรรยากาศในเมืองหาดใหญ่กันสักหน่อยนะครับ สำหรับในวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมาครับ 6 เส้นทางสุดท้ายที่ยังคงเหลืออยู่ของไทยสมายล์นะครับ ที่มีการให้บริการจนถึงวันนี้นะครับ ก็จะมีเส้นทาง อุบลราชธานีนะครับ นราธิวาสและอีก 4 เส้นทางนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเส้นทางสุดท้ายนะครับ เพราะว่าตามตารางบินเนี่ย ในบรรดาเส้นทางเหล่านี้เนี่ยจะมีเที่ยวบินขาเข้านะครับจาก สนามบินต่างๆเนี่ยไป landing ที่สุวรรณภูมิเนี่ยในเวลาไล่เลี่ยกันมากครับในช่วงประมาณ 4 ทุ่มนะครับได้แก่เส้นทางกระบี่เชียงรายขอนแก่นแล้วก็หาดใหญ่นะครับเวลาตามตารางบินของเที่ยวบินขาเข้าเนี่ยไปถึงสุวรรณภูมิไล่เลี่ยกันประมาณไม่เกิน 20 นาทีนะครับ ซึ่งในเที่ยวบินสุดท้ายของบรรดาเส้นทางเหล่านี้นะครับจะมีผู้บริหารของทั้งการบินไทยนะครับแล้วก็ผู้บริหารของไทยสมายล์เนี่ย ร่วมเดินทางในทุกเที่ยวบินนะครับ เพื่อ ขึ้นไปกล่าวขอบคุณผู้โดยสารครับที่ร่วมเดินทางกับไทยสมายล์มานะครับแล้วก็อำลาการให้บริการของไทยสมายล์ที่ดำเนินมา 11 ปีจนถึงวันนี้นะครับตอนนี้เราก็กลับมาที่สนามบินหาดใหญ่แล้วนะครับเที่ยวบินของเรานะครับเที่ยวบิน WE 268 กำหนดการตามตารางเนี่ยจะออกเดินทางจากหาดใหญ่เวลา 20:45 น.นะครับแล้วก็ไปถึงที่สุวรรณภูมิเวลา 4:20 น.อันนี้เป็นเวลาตามตารางบินครับ ซึ่งตามตารางบินนั้นเวลา 4:20 เนี่ยจะเป็นเที่ยวบินที่ถึง ท้ายที่สุดนะครับในบรรดาทั้ง4เที่ยวบินนะครับอันนั้นก็เป็นเวลาตามตารางครับแต่ว่าในการปฏิบัติการจริงเนี่ยอาจจะมีปัจจัยอื่นที่ทำให้เที่ยวบินอื่นๆนั้นถึงก่อนถึงหลังไม่เป็นไปตามลำดับนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องจำหน่ายบัตรโดยสารนะครับของการบินไทยที่สนามบินหาดใหญ่นะครับห้องขายตั๋วก็เปลี่ยนมาเป็น branding ของการบินไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ในจอเที่ยวบินขาออกนะครับเที่ยวบิน WE268 ของวันที่ 31 ธันวาคมทำการบินโดยไทยสมายล์ครับมีการบินไทยเป็น codeshare ครับแล้วก็จะเห็นเวลา 8:45 น.ในวันรุ่งขึ้นครับ TG260 ครับการบินไทยกลับมาแล้วนะครับแล้วก็มีไทยสมายล์เป็นแค่ codeshare
ยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ ที่นั่งแถวที่ 5 เลยนะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ต้อนรับค่ะ
สำหรับในเที่ยวบินนี้ WE268 ในค่ำคืนสุดท้ายของสายการบินไทยสมายล์จะมีทั้งผู้บริหารของการบินไทยคือคุณชายเอี่ยมสิริ เป็นประธานเจ้าที่บริหารบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน แล้วก็ผู้บริหารของสายการบินไทยสมายล์นะครับคือคุณชัยยงรัตนาไพศาลสุข เป็นรักษาการประธานเจ้าที่บริหารของบริษัทไทยสมายล์แอร์เวย์จำกัดร่วมเดินทางด้วย แล้วก็ตลอดเที่ยวบินจะมีเหตุการณ์ต่างๆมากมาย เริ่มต้นด้วยการประกาศของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก่อนที่จะออกเดินทางครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารยินดีต้อนรับสู่สายการบินไทยสมายล์ค่ะเที่ยวบินที่ WE 268และสายการบินร่วมการบินไทยเที่ยวบินที่ TG 2268 ค่ะ ซึ่งเป็นเที่ยวบินสุดท้ายของไทยสมายล์ที่จะนำท่านเดินทางไปถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ วันนี้เราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมง 10 นาทีค่ะ กัปตันไพศาลนักบินผู้ช่วยนิติพัฒน์ดิฉันไข่มุกหัวหน้าลูกเรือบนเที่ยวบินนี้ พร้อมทางบีมโฟงและแพรวยินดีให้บริการท่านตลอดเที่ยวบินค่ะ Dear passengers, welcome on board Thai Smile Airways Flight WE268 and codeshare flight ThaiAirways TG2268. Last operation flight of Thai Smile for Suvarnabhumi Airport. Flight time today is approximately 1 hour and 10 minutes. Captain Paisan, First Officer Nitipat and me Kaibuk you are to this flight together with Beam, Fong and Praw. It's a pleasure to have you flying with us.
ก็ตามที่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินได้ประกาศไปนะครับเที่ยวบินของเรานั้นเป็นเที่ยวบินสุดท้ายตามตารางบินของสายการบินไทยสมายล์นะครับที่จะไปลงจอดที่สุวรรณภูมินะครับ และตอนนี้เครื่องบินก็เริ่มออกเดินทางจากสนามบินหาดใหญ่นะครับเครื่องบิน take off ออกไปในยามค่ำคืนพร้อมกับแสงสีของนครหาดใหญ่นะครับก็เป็นการ อำลาลาจากของไทยสมายล์จากหาดใหญ่ไปอย่างถาวรนะครับเพราะว่าในวันรุ่งขึ้นครับการบินไทยจะ มาให้บริการที่นี่แทนนะครับ หลังจากสัญญาณรัดเข็มขัดดับลงครับผู้บริหารของการบินไทยก็จะกล่าวกับผู้โดยสารครับในโอกาสการให้บริการวันสุดท้ายของสายการบินไทยสมายล์นะครับ เราจะให้ฟังแบบเต็มๆนะครับไม่ตัดเลยนะครับไปชมบรรยากาศนี้กันครับ
เนื่องด้วยวันนี้สายการบินไทยสมายล์ปฏิบัติการบินเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ ทางคณะท่านผู้บริหารจากการบินไทยและไทยสมายล์ได้ร่วมเดินทางบนเที่ยวบินนี้ด้วย ขอเรียนเชิญคุณชัยเอี่ยมสิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนขึ้นกล่าวทักทายท่านผู้โดยสารค่ะ Dear passengers, today is Thai Smile last operation day. We also have Chief Executive and Board of Directors here with us on this flight. I would like to invite Mr. Chai Iamsiri, Chief Executive Officer, ThaiAirways, to deliver a speech to our passengers.
Please welcome Mr. Chai Iamsiri.
สวัสดีครับท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การให้บริการของไทยสมายล์นะครับ ซึ่งวันนี้จะเป็นเที่ยวสุดท้ายผม ชาย เอี่ยมศิรินะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน และประธานกรรมการบริษัทไทยสมายล์ครับ อย่างที่เป็นที่ทราบกันดีว่า จะมีการปรับ โครงสร้างองค์กรนะครับโครงสร้างธุรกิจการบินระหว่างการบินไทยกับไทยสมายล์ครับวันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่ไทยสมายล์จะให้บริการและ flight หาดใหญ่กรุงเทพ flight นี้ก็จะเป็น flight สุดท้ายของไทยสมายล์ที่จะให้บริการ เป็น flight สุดท้ายจริงๆนะครับไม่ใช่ flight สุดท้ายของวันนี้ทุก flight ที่บินอยู่ในเมืองไทยเนี่ยวันนี้จะเป็น flight สุดท้ายนะครับผมก็ได้มี มากับผู้บริหารนะคุณชัยโยงเป็นรักษาการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของไทยสมายล์คุณหันษานะครับผู้บริหารของ บริษัทการบินไทยนะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ ได้รับ เกียรติจากท่านมาใช้บริการ WE 268นะครับจากหาดใหญ่สู่กรุงเทพนะครับ ไทยสมายล์ ผมมั่นใจว่าไทยสมายล์ได้ให้บริการพวกท่านมาโดยตลอดนะครับแล้วก็เป็นที่ไว้วางใจนะครับแต่วันที่ 1 มกราคมนี้นะครับ ไทยสมายล์ก็จะรับส่งต่อ แล้วก็นำการให้บริการ ไทยสมายล์มาสู่การบินไทย ผมในฐานะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทย คิดว่าการบินไทยมีความพร้อม 100% นะครับที่จะรับมีโอกาสได้รับใช้ ท่านผู้โดยสาร ต่อไปในอนาคตนะครับวันนี้เราก็มี ของเล็กๆน้อยๆนะโดยเฉพาะ พวก ของทานเล่นนะครับขนมคริสต์มาสนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีของที่ระลึกที่จะแจกท่านผู้โดยสารนะครับเป็นแมส ไทยสมายล์นะครับ ก็ ต่อไปในอนาคตนะครับการให้บริการ ไม่ว่าจะเป็น flight domestic หรือ flight international ที่ไทยสมายล์บินอยู่เนี่ย การบินไทยก็จะเป็นผู้ให้บริการทั้งหมดนะครับถ้ามีข้อเสนอแนะอะไรนะครับที่เราสามารถจะปรับปรุงได้ ยินดีนะครับการบินไทยยินดีน้อมรับไปปรับปรุงนะครับแต่ก็ต้องขออภัย ถ้าหากมีข้อขัดข้องบางประการที่บางครั้งเราอาจจะมีความผิดพลาดในแง่ของ ความพร้อมของเครื่องบินนะครับ โดยเฉพาะอุปกรณ์การให้บริการ เนื่องจากมันมี ปัญหานะครับ supply ทั่วโลกนะครับเราก็พยายามที่จะจัดหามาให้มีความพร้อมมากกว่านี้นะครับก็สุดท้ายนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านนะครับที่ ไว้วางใจ การบิน ไทยสมายล์นะครับในอดีตวันนี้และการบินไทยก็ ยินดีต้อนรับทุกท่าน สู่การบริการการบินไทยครับ เข้าใจว่าวันนี้มีผู้โดยสารต่างประเทศด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะ ขอพูดสดเลยแล้วกันนะครับ I understand today we have a foreigner passenger in our flight. I'm Chai Iamsiri, the CEO of ThaiAirways and the chairman of the board of Thai Smile. And Kun Chayong is the acting CEO of Thai Smile. This is the last flight of Thai Smile. Tomorrow, Thai Smile will combine together with ThaiAirways. Tomorrow will be serving by ThaiAirways first flight tomorrow morning. I'd like to sincerely give very good opportunity for me to say as a person, in person, thank you for your support for ThaiAirways, Thai Smile, and also tomorrow serving you as a ThaiAirways. So hope you enjoy our service during the past 11 years with Thai Smile. Tomorrow we will have a new chapter combined together with ThaiAirways. This will be improving our service, improving our seamless transfer, and we hope that this will be invariable for you to from our heart to service your fellow passenger. Thank you for flying with ThaiAirways and Thai Smile. Thank you.
จากนั้นนะครับ CEO ของการบินไทยเนี่ยก็จะเดินไปมอบของที่ระลึกให้กับผู้โดยสารทุกคนในห้องโดยสารครับแล้วก็พูดคุยกับผู้โดยสารครับซึ่งก็เป็นหน้ากากผ้านะครับเช่นเดียวกับที่เราได้ตอนขามานะครับก็เข้าใจว่าในทุกเที่ยวบินในวันนี้ของสายการบินไทยสมายล์เนี่ยจะมีการมอบของที่ระลึกแบบนี้ให้กับผู้โดยสารทุกคนนะครับ แล้วก็ที่ จอที่อยู่บนเพดานเหนือศีรษะนะครับก็จะมีการฉายวิดีโอนะครับซึ่งเป็นวิดีโอที่การบินไทยเพิ่งเผยแพร่ในวันนี้นะครับเป็นวิดีโอเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านครับจากไทยสมายล์สู่การบินไทยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นลิงก์เข้าไปชมวิดีโอฉบับเต็มนะครับซึ่งเผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆของการบินไทยไว้ให้นะครับในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ส่วนการบริการอาหารว่างในเที่ยวบินขากลับนะครับก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมครับแต่ว่าจะมีการโรยหน้าด้วย การตกแต่งนะครับเป็น ธีมคริสต์มาสเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีบริการชาร้อนกาแฟร้อนตามมานะครับ ระหว่างนั้นก็มีคำกล่าวจากกัปตันในห้องนักบินนะครับ ซึ่งก็กล่าวสรุปข้อมูลของการเดินทางของเที่ยวบินนี้นะครับ เรื่องสภาพอากาศที่สนามบินปลายทาง แล้วก็ขอบคุณผู้โดยสารที่ร่วมเดินทางกับไทยสมายล์มาจนถึงเที่ยวบินสุดท้ายในเที่ยวบินนี้ แล้วก็ต้อนรับผู้โดยสารสู่การให้บริการของการบินไทยต่อไปนะครับ และตอนนี้เราก็เดินทางใกล้จะถึงที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศการลงจอดของ Airbus A320 ลำนี้นะครับในเที่ยวบิน WE268 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการลงจอดครั้งสุดท้ายนะครับในการปฏิบัติการของสายการบินไทยสมายล์นะครับ
สายการบินไทยสมายล์ได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 21:45 นาทีค่ะ ก่อนเวลาที่กำหนดไว้ในตารางบิน 35 นาทีค่ะ สายการบินไทยสมายล์กัปตันไพศาลนักบินผู้ช่วยนิธิพัฒน์และลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่เลือกใช้บริการของเรา และขอขอบพระคุณสำหรับความไว้วางใจและการสนับสนุนของท่านตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีโอกาสได้ต้อนรับท่านอีกบนเที่ยวบินของการบินไทย ท่านสามารถเข้าชมข้อมูลเที่ยวบินสิทธิประโยชน์และข้อมูลการให้บริการของการบินไทยได้ที่ www.thaiairways.com หรือศูนย์บริการลูกค้า 02 356 1111 สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ก็ตามที่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินได้ประกาศไปนะครับ เที่ยวบินของเรานั้นเดินทางมาถึงตอน 3:45 นาทีนะครับ มาถึงก่อนกำหนดเวลาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ในบรรดา 4 เที่ยวบินของไทยสมายล์ที่เป็นเที่ยวบินสุดท้ายนะครับคืนนี้นะครับ จากของเราเนี่ยตามตารางจะถึงหลังสุดนะครับ กลายเป็นถึงเป็นลำดับที่2ครับ แล้วก็หลังจากเราลงจอดเนี่ยก็จะมีจากเชียงรายแล้วก็จากขอนแก่นตามมานะครับ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะก้าวลองคุณต่อระดับนะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ถึงสุวรรณภูมิแล้วนะครับ แล้วก็ลงจากเครื่องบินแล้ว เป็นการสิ้นสุดการเดินทาง กับสายการบินไทยสมายล์ พร้อมกับความทรงจำที่ยาวนานกว่าทศวรรษ สายการบินไทยสมายล์นั้นเริ่มให้บริการเที่ยวบินแรกเมื่อ 7 กรกฎาคมปี 2555 จนกระทั่งการให้บริการวันสุดท้าย 31 ธันวาคม ปี 2566 ก็เป็น ระยะเวลา 11 ปีเศษ เมื่อเราเดินเข้ามาในอาคารผู้โดยสารครับที่หน้าสะพานที่เครื่องบินก็จะมีป้ายแบนเนอร์แบบนี้นะครับพร้อมกับพนักงานของทั้งไทยสมายล์แล้วก็การบินไทยนะครับ มารอต้อนรับนะครับ ซึ่งผู้บริหารที่ร่วมเดินทางมากับเที่ยวบินต่างๆ ที่เป็นเที่ยวบินขาเข้านะครับ ก็จะมาร่วมถ่ายรูปกับผู้โดยสารนะครับ รวมถึงพนักงานผู้ปฏิบัติการในหน้าที่ต่างๆนะครับ เป็นการส่งท้ายนะครับเป็นที่ระลึกในการให้บริการวันสุดท้ายของสายการบินไทยสมายล์ในวันนี้นะครับ การหยุดให้บริการของไทยสมายล์นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของการปรับโครงสร้างธุรกิจนะครับ ตามแผนฟื้นฟูกิจการของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน ซึ่งไทยสมายล์จะมีการโอนย้ายการปฏิบัติการเที่ยวบินครับแล้วก็การบริการต่างๆเนี่ยไปยังการบินไทย ซึ่งก็มีการทยอยดำเนินการมาตั้งแต่ช่วงกลางปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ หลายเส้นทางเนี่ยก็มีการทยอยเปลี่ยนจากการให้บริการของไทยสมายล์เนี่ยเป็นการบินไทยไปแล้วก่อนหน้านี้ รวมถึงฝูงบินด้วยนะครับ A320 ที่เคยอยู่กับไทยสมายล์ก็ทยอยเปลี่ยนไปอยู่กับการบินไทย และภายในเดือนมกราคม 2567 การปฏิบัติการบินและการให้บริการทั้งหมดจะโอนย้ายจากไทยสมายล์ไปยังการบินไทยโดยสมบูรณ์ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้แล้วพบกันใหม่ขอบคุณและ สวัสดีครับ